สบายดีพี่น้อง สบายดี FC ที่ฮักแพงสู่คู่สู่คนสู่หม่องสู่บ่อน สบายดียามสวยๆ พี่น้องเอ้ย หลังจากที่ขึ้นมาแต่หว่านปุ๋ย โอ้ พากันซุมหยังเด้เนาะทางนี้เนาะ
มาเด้อ มาเด้อพี่น้องเด้อ
ฮะ ซุมหยังเนาะทางนี้
มา มา
สบายดี
ที่เธอ มาแต่หว่านปุ๋ยแล้ว พากันตำมะขามซุมพี่น้อง
นั่งไฟตำสู่กิน
ตำมะขามใส่กะปูน้อย โอ้ย
แซ่บแซ่บแซ่บ
มะข้อนี่
โอ้ มีมะข้อนำอีก ยับเข้าไป ยับเข้า
เอาได้ไหม
ข้อก็หวาน
แซ่บเนาะ
โอ้ ตำมะขามใส่กะปูน้อย
บ้านนอกเขา
ซุมพี่น้องเอ้ย บ่มีหยังหลาย
เอ้า ยำเจ้ายำข่อย ข่อยยำให้เจ้า เอ้า
บ้านนี้เอิ้นเอาทั้งเขาเอื้อดอนเอื้อแดง ฮอดเขาเอื้อ
หนูน้อย สบายดีปะลุงลูก
เขาก็เห็นแล้วอยู่ตลาดเขากิน
เออ ใส่พลังใบอีกลูกสาวข่อย เก่งแท้
จักแล้วมานี่
หนูน้อยนี่
หมูกระทะเด้เอามากิน
หนูใส่ชุดหยังนี่ ชุดใบกระท่อมบ่รู้บ่
สีเขียว
งามแท้
พลังใบ
ใส่สูทผมนะ
เด็กน้อยมากๆ เลยเด่น
เขากำลังฮิตกันเด้
ก็ยังฮิต
ผู้ใหญ่ก็ยังใส่เนาะ
มันก็ว่ามันจะเผาอาหารมันบ่ได้
มันพอชื่อ ตัวละ 100 แล้วได้
ชุดละ 100 บ่หลาย
อยู่บ้านนายูง 80 บาทเท่านั้น
ชุดหนึ่งอันไหน เออ
ผู้ใหญ่ก็ 80 บาท
แขนเกิ่งเด้อ
โอ้
แขนเกิ่งแบบใด
สมาคมคนรักกระท่อม
ได้อยู่ บ่ทันได้ลงเบิ่งเอา
แขนเกิ่งหยัง
เขานางงามแม่ใส่ปุ๋ยเลย
เสื้อธรรมดานี่ แล้วเราเอามาแต่ห้องเด็กหน่อยนะ ห้องปานาง
นำเลยนะ
แซ่บพี่น้องเอ้ย
นี่นะ เขาแบบอันเนี้ยมา
เนี่ย ตำมะขามใส่กะปูพี่น้อง
งามอยู่ ใส่ที่น้ำ
มีมะข้อน้อยนำแน่เพิ่นว่า แซ่บนำกัน
แซ่บแซ่บ
เอาสดสดสด
มีหน่อไม้ส้มบ่มื้อนี้
ฮะ
ยังสิแกงหน่อไม้ไม่ใหญ่นะ
เฮ้ย จอมใหญ่นะ
ก็มาอีกแล้ว
ไม่ใหญ่บ่ได้แกงบ่
แม่น้อยสิแกงอยู่
ถ่าสะก่อน วานนี่ก็ครับ จมน้ำ
จะแนวกินเนาะ
โอ้ my god
แม่น้อยสิแกง
มาเถอะ มีแต่
20 บาทกับ 10 พัน บ่ซื้อแล้วมีแต่เงินกิน
มา มากินตำส้ม
ตำมะขามน้อยมา
ตำมะขามเด้อ
มาเด้อพี่น้องมาเด้อ อยากได้อยู่
โคนปลาดุกก็มี
มาเที่ยวก็มีเด้อ
เนาะแม่
แนะนำ
มะเขือหมากเล่น หมากเขี้ยว ชื่อหมากอ้อนรถเขี้ยวนำกันสิบ่ทัน
เออ
ยังอยู่
เรา
เออ มันอยากเน่า
แซ่บเด้อ
เน่าก็ได้
สดขนาดจะแซ่บขนาดนั้นลูก
แซ่บบ่แม่น
หมากชนิดหมากหยังก็
มังกร
มังกร
ชมแต่เช้า
เขาว่ามันเป็นยา
ฮ้องหยังก็ละ เขาฮ้องหยังก็ละ ขนมหยังก็ละ หยังละ นี่เขาฮ้องขนมหยังก็ละ มอคคอน เออ มอคคอนเนาะ ขายดีอีหลี มอคคอน
ขายอยู่แล้วขนม
เออ เฮ็ดเองบ่มอคคอนนะ
เออ บ่ได้เฮ็ดเองจักอย่าง
โอ้ย เราก็ไปเอา เขาเจ้าเฮ็ด
ถ้าเป็นบุญโอ้ย ทำสิขาย
แซ่บพี่น้องเอ้ย
แซ่บพี่น้อง แซ่บแซ่บ
เจนี่ซื้ออีหยังมาเนี่ย ข้าวจี่
บ่แม่นข้าวจี่ ปาเต้
ผักขะแยงน้อย
ก็เดี๋ยว เอ้ย เวียงผ้านะนี่
บ่
เวียงผ้าแล้วว่าเอากินฮอดบ่เบิดก่อน
แซ่บได้
เออ ว่าบ่มัก
บ่ต้นนะ
กินบ่เบิดก่อน 10 พันนะ แล้วว่ากินบ่เบิด
10 พันบ่
10 พันบ่ได้ ก่อนหนึ่ง บ่ว่าที่ก่อน 5,000 บ่แม่น ก่อน 10 ผู้ใด
แม่น
กินบ่เบิดพี่น้องเอ้ย
ไม่ลงจักเทื่อ
ตำมะขามใส่กะปู โอ้ คือจะค้างอ่อนนะ ไผก็ได้ คือจะค้างล้าเลย อิ่มแล้ว
แต่ปลาหนุ่ยพี่น้อง
ปลาหนุ่ยมานำหลังหมู่พี่น้องเอ้ย
มานำหลังหมู่ดึก
สู้
เอาเบิดเด้อ
กิน บ่เบิดอะ ให้น้องชายชิมก่อน
เด้อ ไผสิกิน
กินบ่ข้าวจี่น้องเอ้ย
บ่เป็นหรอก
เดี๋ยวนี่ นี่ นี่
ปาเต้
กินไหม
บ่มัก
ไปแล้วเป็นไงเด้อ
หนูน้อยบ่มักว่าซั่น
กินบ่เป็น
คือน้ำจิ้มไก่มันบ่เผ็ด
จ้ำมันสิหวานๆ เนาะ
เออ แจ่ว
น้ำแจ่ว
มากินเด้อลูก น้ำนะ ล้างมือเด้อ น้ำเด้อ
แซ่บพี่น้องเอ้ย <laughs> ไปล้างมือ
จักรวม
บ่กินดอก ยังเฮิงบ่สิกินนะ คนมักสะอาดซ้ำ เออ ซ้ำมือเฮาดำไปจกข้าวให้หมอ หมอเห็นหมอยังบ่กิน เออ
คนสะอาด
หน้าปั้นนะมันยังบ่เอา
ต่อพี่น้อง ตอนนี้ 4 โมงครึ่งแล้วพี่น้องเอ้ย ตอนกินตำมะขามผัดตอนเที่ยงพี่น้องเนาะ ก็เลยต่อใส่คลิปตัวนี้เด้อพี่น้องเด้อ ฝนตกหากะเซาพี่น้องเอ้ย ฟ้าฮ้องตอนฝนตกเนี่ย คันแม่นว่าบ่ฮ้อง ฟ้าบ่ฮ้องแฮงกะสิถ่ายคลิปให้พี่ให้น้องได้เบิ่งได้ชมอยู่ดอกพี่น้องเอ้ย อันนี้เปิดที่เธอ น้ำลวดเบิดแถวนี้นะ น้ำจนเข้าตารางพี่น้องเอ้ย แฮงโพดโพ สบายดีป้า น้ำบ่ได้ท่วมบ่ โอ้ย ผ้าเนาะ แตกอะเรียรอเด้ บึ้มบั่ม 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 มึงดูพี่น้อง ทั้งลมพร้อมได้ มึงดู มันเปียกนี่ เฮือนไอ้เขยไทบ้านเนี่ย บ่าวไทบ้านไปเฮ็ดงานอยู่พุ้นละพี่น้องเนาะ ทางฝั่งไทยพุ้นละ เพิ่นก็ได้หาเงินหาทอง สร้างเนื้อสร้างตัว เพิ่นก็ได้กับลูกกับเมียเพิ่น ไปลงท่งพี่น้องเนาะ หาเลาะเบิ่งท่งไฮ่ท่งนา ผูกงัวพร้อมในมื้อนี้ก็ได้ มีหยังหลายพี่น้องเนาะ พู้นสังเกตน้ำพี่น้องเอ้ย เต็มทีบ พู้น พู้น มืดไปทางพู้นแล้วพู้น เออ โธ่ เจนี่บ่เข้ามาเลาะนำนาบ่เด้ น้ำฮั่ว น้ำฮั่วอยากว่าคูไฮ่เลย ฝนตกแฮงพี่น้องเอ้ย โอ้ ยังมืดมาอีกอยู่นี่ ดู เปิดเถอะ พู้น กึ๊บ พายุเข้าอีกแล้วพี่น้องเอ้ย สงสัย แต่ว่าเฮาบ่ได้ติดตามข่าวพี่น้องเนาะ บ่ได้เบิ่งข่าว บ่ได้ติดตามข่าว ตามข่าว บ่ฮู้ว่าฝนมา บ่ได้ฮู้ว่าพายุเข้า โอ้ พู้นน้ำเต็มพี่น้อง แถวไฮ่นาก็ได้เนาะ ขาจนพานอยู่พู้น น้ำหนองเฮาก็เต็มพู้น แต่ว่าบ่ค่อยเหิงพี่น้องเนาะ ตกแฮงอยู่เด้ น้ำจนลอยอาดๆ เนี่ย มีปลาบ่ เอาแล้ว ฝนคือมาอีกแล้ว ชมบรรยากาศทุ่งนาสีเขียวพี่น้อง ชมบรรยากาศทุ่งนาสีเขียว แล้วฝนมาอีกแล้วเด้อพี่น้อง กล้องก็สิบ่เปียกซะบ่แน่ มาอีกแล้ว ฝนมาอีกแล้ว ฝนมาอีกแล้ว อึ๊บ แค่แม่นบ่เป่งนี่เต็มพี่น้องน้ำนี่ อันนี้เขาเป่งออกได้นี่ เอาแล้ว แห้งมาแล้วเด้พี่น้องเอ้ย แห้งมาแล้ว แห้งมาแล้ว ข่อยสิฮอดคอกงัวอยู่บ่นี่ สิลงผูกงัวไว้ก่อนพี่น้องเอ้ย ฝนผัดมาแล้ว <laughs> มื้อนั้นเริ่มผูกพี่น้องเอ้ย ดีงัวบ่ออกไปกินข้าวเขาเจ้า เฮ็ดกับข้าวแล้ว พากันกินข้าวแลง กินข้าวแลงแล้วก็พากันอันนั้นแน่ ฝนพะจักตกแน่มื้อน่ะ เข้าในเฮือน แล้วอาบน้ำ อาบน้ำแล้วก็พากันเข้าขึ้นเฮือน ขึ้นเฮือนดิน พอแล้วลืมอัดคอกงัว โอ้ย พี่น้องเอ้ย ดีแต่มันบ่ออกกินข้าวเขาเจ้า นี่แหละ ปกติเฮาสิไล่เขาไว้นี่ ไล่แต่เข้าคอก บางมื้อก็สิบ่ได้ผูก สิอัดไว้เลย คือมื้อนี้ก็ย่านบ่ได้ผูกพี่น้องเนาะ เพราะว่าฝนแฮงมันสาดเข้าบ่อนอัน น้ำฝนสาดเข้าบ่อนงัวเฮานอน มันเปียก ก็เลยคิดว่าสิบ่ได้ผูกบักมื้อนี้ สิอัดคอกไว้ซื่อๆ ไปเบิ่งซะก่อน ไปเบิ่งบ่อนเพิ่นนอนซะก่อน พู้นน้ำไหลตาดๆ เลย นั่น ฟ้าก็ยังฮ้องอยู่ มีปลาดงเดงมาเด้ ปลาคือสิบ่หลายปานใดปีนี้ โอ้ น้ำเต็มไฮ่นาพี่น้องเอ้ย ไปเบิ่งบ่อนงัวอยู่ซะก่อน คันเปียกก็สิบ่ได้ผูกพี่น้อง แหม เปียกอีหลี ถ้าเพิ่นนอนเพิ่นสิลำบาก สิให้เพิ่นไปนอนตามคันนาพี่น้องเนาะ มันจั่งสิบ่เปียกบ่ชื้นปานใด เปียกเด้ในฝนสาด ฝนแฮง ฝนแฮง เฮาสิอัดคอกไว้ซื่อๆ กินหญ้าอิ่มคักขนาดเนาะ ให้เพิ่นหากินตามสบายเลยพี่น้องเอ้ย เลือกกินโลด อยากกินหญ้าอ่อนก็ได้กิน อยากกินหญ้าแก่ก็ได้กิน อยากกินเฟืองแห้งก็ได้ เนี่ย เฟืองแห้งก็ได้ สังเกตสวงพี่น้องเอ้ย เนี่ย สวงหญ้าเพิ่น เนี่ย คันโกกโวกซื้อถือว่าบ่อิ่ม คันเต็มส่ำนี่ถือว่าผ่าน แม่ใหญ่พี่น้อง งัวแม่ใหญ่ กินเฟือง กินเฟือง เอาไว้ส่ำนี้ก่อนพี่น้อง อ่ะ ฝนมาอีกแล้ว ขอบคุณขอบคุณหลายๆ พี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนสู่หม่องสู่บ่อนที่ติดตาม ขอบคุณทุกคอมเมนต์ ขอบคุณทุกกำลังใจเด้อพี่น้องเด้อ เฮาก็บ่มีหยังหลาย ขอให้พี่ให้น้อง FC เฮาสู่ผู้สู่คนที่เข้ามาเบิ่งที่เข้ามาชม ขอให้มีแต่สุขภาพแข็งแรง หาเงินก็ให้ได้เงิน หาทองก็ให้ได้ทองเด้อพี่น้องเด้อ คิดสิ่งใดก็ขอให้สมมุ่งมาดปรารถนา สำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสำบายดี